สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกันใหม่อีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มันกะสิพาทุกคนมายามเบ็ดนำไอ้วายอีกแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้า มาจ้าบัดนี้ มื้อนี้ไอ้วายมั่นใจแรง อุ๊ยๆไอ้ช่อนวะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจะกินเบิ่งจะกินเบิ่งจะกิน
เออ
เบิ่งจะกิน
เบิ่งจ้าทุกคน ไอ้ช่อนมาให้เห็นจะๆเลยของผู้ใดนี่
ของเก่ง เบิ่งมันเบียดเบียด เก่งติดเหรอเก่ง
ปื๊ดแบบช็อต
<laughs> โอ้หลุดว่ะเก่ง
แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดว่ะ
อุ๊ย อุ
เออ๊
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อันนี้ไว้ให้มันขับไป ถ้าอย่าเอาไฟไปจ่อมัน มันบ่เห็น
เดี๋ยวอยู่โอ้ไปเลยวะ มันขาบมันน่ะสิดว่ะ ไป โอ้ยว่ามันเบียดด้วยโอ้
อา
ตกคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเรียบร้อยอยู่ตัวนี้
มาไป
ปลาคอ
ตกคอ ใต้คลิปไปเห็นจ้าๆเลยเก่งลองลองลองมาเมียเอาดัง
<laughs>
เด้ โอ้โอ้เอากินด้วยเอา ยามเบียดกันเมื่อเนาะ
เริ่มเบิ่ง
ใส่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  ลังได้ลังไอ้ว่าสิ
อุ๊ยบางหันแม่แต่เสียดาย
ตัวนี้บ่
ไม่อยากลังเอา
ทั้งเดียว
เขาเต้าตีได้เหรอ
เบ็ดแม่งคือส่งกลยากแต่
ปลาอ้าวคือโตงามแท้
โอ้นี่แม่
ปื๊ด
เออตัวเงี้ยเหรอ
อืมเบ็ดใหม่หอมเลยเดี๋ยวนี้
ปื๊ดว่ะ
ของเขาก็จะมีแจงสีแล้วเถอะ
บ่อีเบ็ดเขาเหียน
ถอดเกือบเลย
ไปได้เก้าเก้ามากวางๆพี่อยู่ซื่อผีมันนั่นอยู่ย่านตก
ยก เออโอ้ยบ่นั่นดอก
มันสิตกนั่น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 
ก้าวดีๆเอาไว้ก็ยำพักเดียว
เดี๋ยวเบิ่งแน่นี่แม่
ยำพักเดียว
โอ้ยตกซะเนาะ
ไปปะ ยำห้องต่อ
โตมันก็บ่เป็นหยังว่าแต่คนอย่าตก
ลองลองเลยเกียง มีป่ามีป่า
โอ้แม่อาสว
โอ้ตายเลยว่ะเก่ง โอ้ตุใครอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ ตายอีกแล้ว
โอ้ตายว่ะ เตรียมเรียกเตรียมเรียก
แต้มแรก ตัวงามอยู่ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันตายอะ
เนี่ย
นี่จ้าทุกคนแต้มแรกเข้ามาแล้ว อ้าวจนว่าสอดถึงตัวนะ
ถูกไหม
อ้าปากสวเลย
โอ้ในขวางทำงานมาเก่ง
เอ้า เขียดเรามีน้อยอยู่
อืม
แต่อยู่ อั่น ในนั้นเธอก็บ่ไปเปิดเบิ่งนะว้าย คันมันตาย มันเลยสิเน่า
อยู่ไส
อยู่ใน อั่น ที่เจ้าของได้ไปเมื่อวานแหม
จากลืมข้าวเลย
แต้มมาแล้วฟัง
ไปลุ้นกันต่อ
ฟังนี้ไม่ใช่ตัว
บ่ได้ใส่
ย่างไปนำเจ้าสิได้ติ
เนี่ย ไปยากยากเลยค่ะ
ว้าย
แล้วก็ปลาไหลนะ
หมูคักบ่ หมูคักบ่เอ้า อืมปลาไหลบ่วะ หาเพื่อนๆไปเฮ้ย
โอ้โห
คือติ่งอยู่เก่ง
เฮ้ย
คือหมูพักแท้
อยู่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 
อยู่อยู่ติ
อืม
นี่ยังหยังนอบาดเนาะพี่
เดี๋ยวเบิ่งให้เหยียบเม็ดเด้ แต่ว่าคิดว่าสิแม่นปลาไหลนี่ว่ะ
เขาว่าอยู่อยู่ว่าซั่น
อ๋อถือไปถือไปเห็นว่ามันเก่า
โอ้ น่ารักเดียวว่ะพี่
เดี๋ยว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 แต่ว่าคิดว่าอยู่อยู่ล่ะมันสูมืออยู่ไหม อยู่เนาะ
ไรติ
เอ้าคือบ่ได้บัดนี้ โอ้ บ่อยู่อ่ะ
น่ารักเปียงเสียง
อืม รบกวน
งานหนึ่งแต้ม นาล่าเหมือนเดิมเดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้า
หาล่าเหมือนเดิม ไอ้นี่คือมีด
สวัสดีครับวันนี้สวัสดีตอนเช้าผมวันนี้พากันออกมายามเบ็ดแล้ว ยามไล่จากฟังข้างล่างขึ้นไปถึงบัดนี้ หลังนี้ ผงถึงฝาเลย แต่ว่าหลังข้างๆกันนี้ใต้นี่เห็นจะปะนี่
โอ้เทิงเทิงเทิงลงไปทางล่างก็บ่ไหวเด้อ
ฮะแต่ว่าหลังนี้ที่ มันยังเหนียว หมูจูฟูบ เก่งไงเบิ่งไงเนี่ย มีน้ำติ่งได้เก่งมีน้ำติ่งได้เก่งมีฟอร์ดได้เก่ง
โอ้
ใบเนี่ยใบเนี่ย
แอนมันตีผู้ผู้มันมันโอ้ยยังขึ้นลอยแท้
อือ โอ้ยอย่าว่าซั่น โอ้มีหยัง
บ่มีหรอกคันเป็นสไตล์นี้
โอ้หนาลายอีกเดียว คือดึงหมูคือเดียว
โอ้นี่ได้ดวงเบ็ด
โอ้ยหาขวมเลย คือดึงหมูลงสั่นวะปลาไหลทีวะ
โอ้ย
หนาลา
หนังไทย
หนาลายอีกเดียวโอ
แล้ว
้ ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนะผม
เฮ้ย เฮ้ยเบ็ดเบ็ดเบ็ด
นะครับจำไม่ได้ซี่หลัง รู้สึกว่าจะมีอาการข้างล่างเป็น เหมือนป่าดินคือจังใด ป่าคือยังบุ ป่าคือยังบุ โอ้ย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 ป่าอยู่วะ ป่าอยู่วะ โอ้โหใส่สวย ความงามๆ เตรียมแหลกมาแล้วเตรียมแหลกมาแล้วตอนเช้า โอ้เตรียมแหลกสวยๆเลยครับผม บ่ตายดินทวนๆบ่เนาะตายอย่างเดียวนี่เตรียมแหลกเตรียมแหลก ไปขออนุญาตปลดครับไปเบื้องหลังต่อไปเลยครับบัดนี้ มาครับหลังนี้เบ็ดบ่เห็นครับนี่เสียบไว้นี่ มีเป็นไดวะ เอ้าพี่เบ็ดบัดนี้ มีเบ็ดถอดอีหลีวะเพีย โบป่าบ่ย่างเลี้ยวเป็นแบบนี้ อู้ ตัวไงเลยวะตาย อู้เตรียมสองตัวงามเลย อู้เป็ดถอดตายเลยเอา อู้ ตัวงามตัวงามเตรียมสองแล้วผม ไปครับผมเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันอีกกว่านี้ ครับวันนี้ของเพื่อนเพิ่นมาถึงแล้วถึงแล้วเอาแล้วเอา
มาเบิ่งหลังนี้มาเบิ่งหลังนี้
ถึงแล้วถึงแล้ววันนี้
เยี่ยมเลยพวกนี้
เตรียมแรงแหกมันเพิ่น
อยู่ว่างันคิดคิ้ว
เมื่อกันปิดกิ้วได้นกกด
นกกัน
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เปลี่ยนเลย
ตัวงามบ่
ขันมืดเลย โอ้ เมียเมียเมีย
นี่ โอ้ใส่
โอ้เดียเดีย
พอดีพอดีปนพอดีปน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ฟัง
พอดีปน
ใส่เกียร์อยู่ใส่เกียร์อยู่
ไปครับไปล่อลุ้นห้องน้ำกันมานี่ครับผม ของเพิ่นนะเพิ่นมีอาการครับ เพิ่นนำเพิ่นมีอาการ โกงทิ้งหญิงเพื่อน
โอ้เป็นแต่
หมูปูดหลุดเลยวะ
มึงดูขั้นเบียดก็ได้ นี่มันอีหยังกินละมัน
อะไรดิ ใช่
คือว่าสูงว่าอืม
เนี่ย
เอ้ย ไม่ถูกกันเนาะ แต่
ชูบ่
อืม
โอ้
โอ้เห็นหอนดวงเบียด
นาล่าครับ นาล่าดอกนี้ ไปครับเดี๋ยวไปรุ่นต่อไปครับผม เอาละครับฟังกัน อู้ คือดินแห้งแท้ ตัวนี้บ่ โอ้ โถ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  เงี้ยแห้งบ่ มันมันเข้าดึงกึ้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 งอยู่ เฮ้ยเหยียบแล้ว เดี๋ยวยกเข้าดู โอ้ป้าบักงามว่ะ เฮ้ยบักไงว่ะมันถือเจ็ดแปดขีดอยู่ดิเก่ง มันเจ็ดแปดขีดอยู่ดิ อ่า บักไงเลย ไปครับผมเดี๋ยวลุ้นเขาต่อไป หลังนี้ของเขาก็มีอาการครับผม มีอาการที่กัน โค้งชิงนิ่งเลย แต่ว่าคือมิดแท้ อู้ตาย ป่าเงินเอียงน้อนี่ อู้ตายวะ อู้ไม่ได้ตัวเปลี่ยนน้ำเขาเขียว อู้ปากขา ว่ามันป่าแล้วนี่โอ้ ตัวงามเลยว่ะเก่ง ตัวงามอยู่ ตายเอา โอ้เสียดายเถอะวะ ลงมาของเห็ดหยังเด็กแท้ดูครับ ความงาม แต้มสามครับผม ความงาม ครับพออยากปลดเมืองน้ำกันครับผม มาครับหลังนี้เหมือนจะได้ยินเสียงป่าดินอยู่หลังนี้เด้ แต่บ่รู้ว่าที่นั่น อู้ขั้นโค้งครับขั้นโค้ง อู้หูอู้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 เห็นตัวแล้ว อู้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 หลุดเนาะ ใจเย็นใจเย็น อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ โอ้ ผม มาครับ หนึ่งแต้มครับผม หือ นี่ครับ เรียบร้อยหลังนี้ ไปรอลุ้นน้ำกันอีกครับมีอีกว่าจักแต้มบ่ มาครับผมหลังนี้ดินครับ หลังนี้ดินครับ เรียบร้อยบ่ อุ้ยเป็นเอาทุกที เรียบร้อยบ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหมาอีกหนึ่งแต้ม โอ้มาอีกหนึ่งแต้มครับผมหลังนี้ ครับแต่ว่ามีแต่แต้มหน่อยๆว่ะบ่สู่เขาดอกเขามันเป็นโลกนี่ปลาตัวนั้นใส่เอา ไปเบิ่งขอชมหนูปลา งามว่ะ โอ้เป็นโลจริง
โอ้
โอ้แปดเก้าขีดนี่แหละ มีดุนโลมีดุนโลปลามาถามหาดุนโลกันว่า แท้แท้ไปครับผมดุนต่อไป มาครับสรุปผลบัดนี้ ครับมือนี้แก่นาลาได้เยอะครับมือนี้ หาแต้ม มีตัวไข่ๆอยู่มีตัวปลาหาแต้ม
โอ้เกียนาล่าเลยตัวนี้ไหม
ใส่ใส่ใส่เอาบิ๊กกระเบื้องดูเพราะว่าตัวใหญ่แท้
โอ้ยอยู่ในน้ำทีเดียวบอกว่าไงมันอยู่ในน้ำ ปลาเดี๋ยวมาคอยไงจิ อื
ตัวใหญ่อยู่ตัว
ดบักเซโล
เกือบเกือบโลอยู่นี่
เนาะตัวเดียวไหม
อ่าเบิ่งดูปลาเขาเนี่ย กำโอ
เอาหลายตัว้ดิ
บ่โลอยู่ตีอาโตบ่โต บ่ถึงกันหน่อยเด้อนี่แปดเก้าขีดอยู่นี่ แต่ว่าพี่เอแล้วมี
โอ้
งเบิ่งดูอ๋อ
ถุงขาดเนาะ
โอ้จนแตกว่ะของพี่เออ๋อ
มันครับ
โอ้ เตี้ยโม
จักไม่ได้นับว่ะ
มีง
อีเลี่ย
เอเลี่ยเลย ไปก็ถือว่าหมานที่เราครับมื้อนี้ได้ทุกคนอยู่มื้อนี้
อีลอยครับผม
สุดยอดสุดยอดไปครับผมมื้อนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอลุ้นคลิปหน้าครับผม้
โอ ยเยียบหนึ่งนะ
มื้อนี้แก้ แก้นาล่าได้อยู่มื้อนี้ ไปครับผม ผ่านดีผ่านเกียง
โอ้โห
ดูละ